ผลิตภัณฑ์ Evenesse Evenesse เกิดจากแรงบันดาลใจของคุณพรภัทรรักษ์เกตวรุณทวาพัฒน์เจ้าของแบรนด์ต้องการผลิตสินค้าคุณภาพที่เทียบเท่าแบรนด์ชั้นนำที่คงอยู่ในตลาดทั้งในและต่างประเทศแบบระยะยาว ไม่ใช่สินค้ากระแสมาไวไปเร็ว เพื่อใช้เองและจำหน่ายให้เข้าสู่ทุกกลุ่มลูกค้า ตั้งแต่ลูกค้าระดับบน ระดับกลาง และระดับรากหญ้า สามารถเอื้อมถึงกับราคาสินค้า ได้ใช้สินค้าคุณภาพและปลอดภัยนี้ได้ Evenesse ให้ความสำคัญต่อสังคมกับสิ่งที่เป็นปัญหาที่แบรนด์เราเล็งเห็นคือเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจฝืดเคืองของประเทศทำให้คุณภาพสังคมการครองชีพคนไทยลำบาก ระบบตัวแทนจำหน่ายที่แบรนด์ตั้งขึ้น จึงเอื้อผลประโยชน์ส่วนแบ่งของกำไรให้กับตัวแทนจำหน่าย เพื่อสร้างอาชีพเสริม สุจริตที่ยั่งยืน และไม่เสี่ยงกับการลงทุน กว่า 3 ปีเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าบริษัทประสบความสำเร็จ โดยที่ตัวแทนสต็อกไม่จม ไม่มีการตัดราคาสินค้า และลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเกือบ 100% ผลิตภัณฑ์ของ Evenesse ในปัจจุบันมี 10 รายการ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์ และทางบริษัทกำลังเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของอาหารเสริมสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวหลักของทางบริษัทไฮยาเพียว X5 Complex คุณสมบัติเป็นอย่างไรนั้นสำหรับสินค้าที่เป็นตัวหลักของทางบริษัทไฮยาเพียว X5 Complex เป็นบริษัทในหมวดหมู่ของสกินแคร์ซึ่งทางบริษัทได้รวม hyaluronic acid 5 สายพันธุ์ที่ดีที่สุดมาไว้ในสินค้าตัวนี้ ซึ่งจะช่วยเรื่องลดริ้วรอย ยกกระชับใบหน้า ล็อกความชุ่มชื้นใต้ผิว กระชับรูขุมขน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญสำหรับผิวหน้า จุดเด่นของ Evenesse ไม่มีการขายสินค้าตัดราคา และไม่มีการแย่งตัวแทนกัน รูปแบบและเงื่อนไขการลงทุนบริษัทจัดทำในรูปแบบของตัวแทนจำหน่าย สามารถเริ่มต้นในการทำธุรกิจกับบริษัทโดยการเปิดบิลตัวแทนเพียง 900 บาทเท่านั้น โดยบริษัทจะดูแลหรือให้ความช่วยเหลือ บริษัทจะมีการทำการตลาดของสินค้า และจะมีการเทรนให้ตัวแทน มีความรู้ความเข้าใจในการตลาด ให้ตัวแทนสามารถสร้างยอดขาย และสามารถสร้างตัวแทนต่อไปได้อย่างมั่นคง เป้าหมายของบริษัทต้องการสร้างแบรนด์ให้ขึ้นไปเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสมัครตัวแทนจำหน่าย โทร 065-789-6456 Line ID @Evenesse Facebook ไฮยาเพียว by Evenesse เพจบริษัท